ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอ่ะนะครับคลิปนี้นะครับมีอ่ารถพ่วงนะครับมาแนะนำเนาะนะครับอ่าเป็นพ่วงนะครับเป็นพ่วงพลาสติกนะครับแต่เอามาเปลี่ยนหัวใหม่นะครับ หัวเดิมเป็นแบบใดนะครับหัวเดิมเป็นแบบนี้เนาะอ่านี่คือหัวเดิมเนาะนะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นหัวพาสวูดนะครับเนาะอ่ะเป็นหัวพาสวูดนะครับทุกอย่างกับเป็นตัวเก่านะครับ งานพาสวูดก็มีแต่หัวเนาะนะครับอันเดี๋ยวมาเบิ่งรอบๆคันก่อนนะครับเอามาเบิ่งตัวเดก้าก่อนนะครับเนาะนี่เดก้าประมาณนี้อากระบะนะนะครับกระบะสียกคางได้เนาะนะครับแบบเก่ามันสียกคางไม่ได้นะครับนี่ก็เพิ่มน็อตไปนะครับอ่ากระบะยกคางได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมคือเก่านั่นละนะครับเนาะเปลี่ยนแค่หัวนะครับแล้วก็แต่งบังฟอกบังฝุ่นนะครับเวลาส่งบังฝุ่นอาจจะหลุดเนี่ยนะครับก็ผมก็จะแถวอ่าแถมกาวฮ้อนไปให้นะครับอ่าแถวแถมกาวฮ้อนไปให้เนาะอ่าเพื่อเอาไปติดนะครับเวลามันหลุดนะครับผมนี่นะครับเอาถามว่าทั้งเครื่องบ่มีไฟบ่มีนะครับไฟเป็นแบบนี้เนาะอ่านะครับพอติดตั้งที่แล้วนะเอากาวหยอดเลยทั้งเครื่องนี่นะครับมันก็จะอยู่เนาะประมาณนี้นะครับอ่ามาเบิ่งตัวเมกานะครับผมนี่เมกาสียาโกเบนะครับเมกาสีโกเบเนาะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ละเนาะนะครับส่วนพ่วงนะครับผมนี่พ่วงเป็นแบบนี้เนาะนะครับพ่วงของเก่ามันละนะครับแต่ตัวนี้อ่าพ่วงหลังมันยกข้างบ่ได้เนาะนะครับอ่ายกข้างได้ตั้งแต่ตัวแม่มันนะครับตัวลูกยกข้างบ่ได้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับติดบังฟอกบังฝุ่นไปเดี๋ยวบังฝุ่นแทบไปให้นะครับบ่บ่มักแบบนี้ก็แกะดึงออกได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับส่วนราคานะครับราคาหกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับหกร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับในเพจ PS TV นะครับผม